รถกระบะตอนเดียวตู้ทึบเอาไปวิ่งงานเป็นเจ้านายตัวเองรายได้ต่อเดือนครึ่งแสนแน่นอนกับคันนี้ MITSUBISHI TRITON เครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด จด สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์วันนี้มีรถกระบะตู้ทึบมาแนะนำนะครับสวยๆเลยสภาพดีๆนะครับกับคันนี้เลย MITSUBISHI TRITON เครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล นะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมาดูเลยว่าได้อะไรกันบ้าง กระจังหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi เลยสวยๆนะครับใบหน้าสีขาวช่องรับลมรังผึ้งสีขาวเช่นเดียวกันนะครับนี่ไฟหน้าแจ่มๆนะเปิดให้ดูเลยระบบไฟฮาโลเจน นี่ไฟฉุกเฉินนะครับติดครบนะนี่ในส่วนของตัวรถนะครับในส่วนของฝากระโปรงตัวรถใบหน้าทุกอย่างแนบชิดสนิทหมดเลยนะครับคันนี้ได้มาพร้อมกับล้อกระทะขอบ สิบห้า พร้อมยางสภาพดีๆทั้งสี่วงสี่เส้นเลยนะครับ นี่ไฟเลี้ยวติดครบหมดเลยนะสวยๆนะครับเรื่องของสีนะเอาไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของหากที่บอกว่าผ่านการใช้งานมานะครับอาจจะมีแบบว่าร่องรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเศษหินกระเด็นใส่นะครับแต่เราทำการเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกมองข้างสีดำด้านนะครับสวยๆเลยนี่กระจกไม่มีรอยแตกนะครับยางของกระจกยังดีๆอยู่เลยนะครับคุณลูกค้า สวยงามมากๆมือจับสีดำนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดมาให้ดู นี่ ที่สำคัญคันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดกระจกไฟฟ้าเครื่องยนต์ดีเซลเรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้าภายในกว้างๆเลยนะสภาพดีๆนะครับพวงมาลัย power airbag สองลูกนะครับวิทยุใช้งานได้ปกติเลยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์แต่งกระปุกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเบรกมือใช้งานได้ปกติเลยนะเบาะหนังสีเทานะครับดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับสวยๆเลยนะนี่ ใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์น้องเก่งที่สิบสอง เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกนะครับอ่าเดี๋ยวพามาดูในส่วนของกระดูกงูเม็ดอาร์คนะครับขออนุญาตแกะนะครับคุณลูกค้า นี่ สีสวยนะครับรูกลมคมสวยเลยเรียงสวยอยู่ครบนะมั่นใจได้เลยว่ารถเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน หากเอาไปเช็คนะครับมีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกรอไม้ เอามาคืนได้เลยยินดีซื้อคืนทุกกรณีเลยนะครับ อ่ามาดูในสองตู้คันนี้ได้เป็นตู้อลูมิเนียมนะครับตัดใหม่ตรงรุ่นขนาดสองเมตรสิบพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับบุไม้อัดหนาสี่มิลยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของกระบะนะครับนี่ไม่มีรอยชนแต่อย่างใดเลยมาพร้อมกับล้อกระทะขอบสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับสวยๆเลยนะนี่ หาที่ไหนรถกระบะตู้ทึบได้ตู้ใหม่ๆสภาพดีๆผ่อนไม่ถึง หกพัน อ่าผ่อนไม่ถึง หกพัน คันนี้นะครับอ่าสังเกตเลยไฟด้านบนนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นนี่สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยพร้อมกับยางสะท้อนแสงเขียวนีออนนะครับ นี่เปิดตู้ให้ดูเลย บุไม้อัดให้จริงๆนะครับคุณลูกค้า นี่ บุไม้อัดบุให้ทำไมบุให้ในกรณีที่แบบว่า สิ่งของนะครับที่แบบคุณลูกค้าขนที่คุณลูกค้าแบบว่าเอาไปส่งนะครับจะไม่ทำให้ตู้เป็นรอย เพราะว่าเราบุไม้อัดให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับพร้อมกับยิงซิลิโคนให้รอบตู้เลยนะครับน้ำไม่รั่วซึมแน่นอนแม็กไลเนอร์ใหม่ๆนะครับคุณลูกค้านี่ ในช่วงส่วนของฝาท้ายนะครับก็แบบเดิมๆจากโรงงานเลยไม่มีรอยบุบรอยชนแต่อย่างใดเลยนะครับสีบางๆเลยนะ ไฟท้ายก็เป็นเอกลักษณ์ของไททันอีกเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายไฟฉุกเฉินไฟถอยมีมาให้ครบนะครับตู้ทึบตัดใหม่นะครับมูลค่ารวมกว่า สามหมื่น บาทแล้วแค่ตู้นะครับนี่สีนะครับไม่มีรอยบุบรอยชนเลยสีสวยๆนะครับมาพร้อมกันนี้เลยฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะนี่ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ กระจกไม่มีรอยแตกแต่อย่างใดเลยนะนี่ยางอยู่ครบที่เปิดสีดำ นี่กระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยสวยๆนะครับตรงนี้ให้ดูในฝั่งตรงนี้กันบ้าง นี่ AIR BAG มีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ สวยๆเลยคุณภาพครับแน่นเต็มคันเลยคันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงห้องเครื่องกันนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะ นี่ โอ้สวยๆเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับนี่เลยเครื่องยนต์ สองจุดห้า Common Rail ดี ไอ ดี นะครับนี่สภาพดีๆเลยไม่สั่นไม่คลอนนะครับพัดลมใช้งานได้ปกติสายพานเดินนิ่งมากเลย นี่ส่วนตัวท่อนะครับเม็ด เอ่อในส่วนของนี่เลยเขาเรียกว่าจุดแต้มมาจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับนี่แบตเตอรี่ลูกใหม่ๆนะครับนี่สวยๆเลยคันหน้าเดิมๆนะนี่ไม่มีการทำสีมาเลยเพราะให้รู้ว่าเดิมๆนะครับ รูกลมคมสวยน็อตอยู่ครบกระดุมไม่มีหลุดนะครับ นี่สวยๆเลยในส่วนของกรองอากาศก็มีให้คลิปล็อกอยู่ครบนะครับไม่สั่นคลอนเลยนะครับเบรกปั๊มน้ำมันเบรกมีมาให้ครบนะครับนี่คันหน้าเดิมๆเลยมาดูในส่วนของฝากระโปรงกันต่อฝากระโปรงนะครับเดิมๆเลยนะเม็ดอาร์คสวยๆนะครับคุณลูกค้า นี่ยางใช้งานได้ปกติเลย นี่ ซิลิโคนตรงเดี่ยวเลยนะครับซิลิโคน อ่าใครสนใจนะคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ อ่า ที่สำคัญนะครับเราติดฟิล์มมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ เอาไปเลยคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คันนี้นะครับบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าคุณลูกค้ามาจากคลิปนี้แคปหน้าจอทักมาที่ไลน์ Official ที่ แอท ที ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือจะโทรมาที่เบอร์ส่วนตัวน้องเก่งที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก นะครับทักมาแล้วบอกว่ามาจากคลิปไททันปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรับไปเลยส่วนลด สองหมื่น บาทราคาจะอยู่ที่ สาม แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคันถัดไปที่น้องเก่งจะมาแนะนำและรีวิวให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ